สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง The One คลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับชุด service ครั้งแรกของ แลมเบรตต้า นะครับ ซึ่งทางศูนย์นะครับเขาจะให้ service ครั้งแรกอยู่ที่ ห้าร้อย กิโลแรกนะครับ จะไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลแรก ซึ่งผมก็สั่งมานะครับ จะเปลี่ยนเองผมก็เลยถามทางศูนย์ว่า มันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็เป็นน้ำมันเครื่อง เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของผมเลือกมาเป็นของโมตุนนะครับ ที่สั่งมาเป็นรุ่นสกูตเตอร์ Expert สี่ ที นะครับ ตัวเลข สิบขีดสี่สิบ นะครับ ข้างหน้าตัวเลขนะครับที่เป็น สิบ เราจะใช้เป็น ห้า ก็ได้นะครับ สิบ ก็ได้หรือว่า สิบห้า ก็ได้นะครับ แต่ว่าข้างหลัง ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เป็น สี่สิบ นะครับ ไม่เกิน ห้าสิบ นะ ตัวนี้ ก็ เป็นน้ำมันเครื่องตรงรุ่นนะครับ เป็นของ แลมเบรตต้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Made in เวียดนามนะครับ ก็ต่อมาก็เป็น ตัวโมตุนเหมือนกันนะครับ เป็นน้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเฟืองท้ายของโมตุนนะครับ ก็เป็น แปดสิบเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้เราต้องใช้สองหลอดนะครับ ของแรมนะ ต้องใช้สองหลอด สั่งมาสองหลอด ก็หลักๆแล้วนะครับ ก็มีแค่น้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายที่ศูนย์เขาให้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา เป็นตัวหัวเทียนนะครับของ ของ NGK นะครับ เป็นหัวเทียม อิริเดียมนะครับ ใช่ เป็นหัวเทียมอิริเดียมนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาลองนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ทางศูนย์เขาไม่ให้เปลี่ยนนะ แต่ว่าผมจะซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ เพื่อให้มันวิ่งดีขึ้น แล้วก็ ให้มันทำงานดีขึ้นนะครับ ของหัวเทียนนะ ตัวนี้ผมซื้อมาเองนะครับ อันนี้ ก็ ซื้อมาลอง ก็หลักๆแล้วที่ศูนย์เขาให้เปลี่ยนก็คือน้ำมันเครื่อง แล้วก็ น้ำมันเฟืองท้าย ส่วนหัวเทียนผมซื้อมาลองนะครับ อยากให้รถวิ่งดีขึ้น แล้วก็ การใช้งานมันจะได้ดีขึ้นอย่างที่เคลมหรือเปล่านะ อันนี้หัวเทียนผมสั่งมาเองนะครับ เดี๋ยวผมลองแล้วนะครับ จะมาทำคลิปอีกทีนะครับ ถ้าเปลี่ยนใส่เสร็จแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่ามันวิ่งดีขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับเซตนี้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่เอามาทำให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่จะซื้อมานะครับทำเอง เพราะว่าศูนย์แถวบ้านผมมันไม่มีนะครับ มันมันไกลนะครับ ผมต้องวิ่งไป ประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ ที่ศูนย์ที่ใกล้ที่สุดนะ ผมก็เลยสั่งมาทำเอง ก็เพื่อนๆที่จะสั่งมาทำเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ